สูตรน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลง เซฟคลิปนี้แล้วเอาไปทำตามกันได้เลยนะครับ น้ำหมักสูตรนี้สามารถไล่แมลงศัตรูพืชได้หลาย ๆ ชนิดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กดติดตามช่องก็ฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้เกษตรพงษ์ด้วยนะครับ สำหรับแมลงศัตรูพืชผักที่เราเจอทุกวันนี้ก็มีหลากหลายรูปแบบมากเลยนะครับ ทั้งแมลงที่มาคอยกัดกินมาดูดน้ำเลี้ยง เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ สูตรน้ำหมักของผมวันนี้มีวัสดุอุปกรณ์เพียง 3 อย่างเท่านั้นเองครับ นั่นก็คือพริกป่น น้ำส้มสายชู แล้วก็ยาเส้น และถ้าเกิดว่าใครมีข่าตะไคร้ก็สามารถทุบๆเพิ่มลงไปในน้ำหมักสูตรนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าสมุนไพรเหล่านี้มันจะมีกลิ่นฉุนช่วยในการขับไล่แมลงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เมื่อวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้ว เราก็เอามาผสมในน้ำขนาด 15 ลิตรนะครับ คนๆๆทุกอย่างให้เข้ากัน หรือจะใส่ในผ้าขาวบาง มัดรวมกันแล้วโยนลงไปในถังน้ำก็ได้นะครับ แช่ทิ้งไว้ประมาณสัก 2 อาทิตย์นะครับ เมื่อมีฝ้าขึ้นหรือว่าพวกน้ำหมักพวกเนี้ยหมักได้เต็มที่แล้ว เราก็สามารถกรองเอามาใช้ฉีดพ่นได้เลยครับ ผมจะใช้น้ำหมักความเข้มข้นอยู่ที่ประมาณ 30 ถึง 40 ซีซีต่อน้ำประมาณ 15 ลิตร ฉีดพ่นในช่วงเวลาของตอนเย็นนะครับ ถ้าเกิดว่ามีลักษณะอาการใบไหม้ก็ให้ลดความเข้มข้นลงมานะครับ นอกจากจะใช้น้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงแล้ว ผมยังมีตัวเลือกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเอาไว้ใช้สลับกัน มันก็จะได้ผลมากยิ่งขึ้นในการกำจัดพวกแมลง ผมจะเลือกใช้จุลินทรีย์ BT กำจัดหนอน จุลินทรีย์บิวเวอเรียกำจัดพวกแมลงปากดูด แล้วก็จุลินทรีย์ BS กำจัดโรคทางใบ จุลินทรีย์ทั้ง 3 ชนิดนี้สามารถผสมรวมกันแล้วก็ฉีดพ่นภายในครั้งเดียวได้เลยนะครับ ส่วนช่วงเวลาในการฉีดพ่นที่เหมาะสมก็คือช่วงเวลาตอนเย็นนั่นเอง แต่ก่อนจะเอาไปฉีดพ่นนะครับ ก็ควรแช่น้ำเปล่าอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมง เพื่อกระตุ้นให้เชื้อสามารถขยายพันธุ์แล้วก็ทำงานได้ดียิ่งขึ้น จุลินทรีย์เหล่านี้ไม่ใช่สารเคมีนะครับ เป็นออร์แกนิก สามารถใช้ได้ปลอดภัยทั้งคนกิน ปลอดภัยทั้งคนฉีด สามารถฉีดพ่นได้ทุก 3-7 วันขึ้นอยู่กับปริมาณของแมลงที่ระบาดอยู่ในแปลงพืช ใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยผ่านตะกร้านะครับ